การสู้รบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนแม้จะผ่านมาแล้ว 2 ปีครึ่ง แต่ล่าสุดนี้มีจุดเปลี่ยนสำคัญครับ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 67 ที่ผ่านมา เมื่อทางยูเครนตัดสินใจ ยกกองกำลังบุกเข้าไปยังฝั่งตะวันตกของประเทศรัสเซีย แล้วเข้าไปในแคว้นเคิร์ส ซึ่งล่าสุดพอวันเวลาผ่านมาได้ร่วม 2 สัปดาห์ ตอนนี้ทหารของยูเครนเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียลึกประมาณ 40 กิโลเมตร แล้วก็ยึดชุมชนหมู่บ้านต่างๆเอาไว้ร่วม 80 แห่งด้วยกัน โดยทางยูเครนยืนยันนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเข้าไปยึดดินแดนของรัสเซีย แต่ที่ทำไปนี้เพื่อเป็นการกดดันรัสเซียให้หันหน้ามาเจรจาร่วมกันครับ โดยผมได้สอบถามอาจารย์นิพัฒน์ทองเล็กนะครับ ท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม ถึงเหตุผลที่ทำให้ยูเครนตัดสินใจเปิดปฏิบัติการนี้ 3 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็คืออาวุธที่พร้อม โดยมาจากชาติตะวันตก ส่วนที่ 2 คือกองกำลังที่พร้อม แล้วส่วนที่ 3 คือเรื่องของจังหวะเวลาครับ โดยมีโอกาสนะครับที่ทาง